สวัสดีค่ะ พี่มีนเองค่ะจากช่อง min story ค่ะ โอเค วันนี้ดูบรรยากาศเปลี่ยนไปไหมรอบๆข้างตอนนี้พี่มินอยู่บ้านคุณยายค่ะ ที่จังหวัดพิจิตรตะพานหิน โอเค เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเนาะวันนี้พี่มินอยู่บ้านยายก็เลย หาของมารีวิวให้น้องๆนะคะ ก็เป็นร้านสะดวกซื้อแถวๆบ้านคุณตาคุณยายนะ ก็เป็นนี่เลยเศรษฐีอั่งเปาเขาบอกว่า ถ้าพี่มินเปิดมาแล้วพี่มินได้ เงินคือคือมันจะเป็นบัตรเงินสดพี่มินซื้อมากล่องละห้าบาทนะคะ เขาบอกว่าเอาไปแลกเงินได้เลย นั่น ได้มาหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ลุ้น เราจะมาลุ้นพร้อมน้องๆดีกว่าพี่มินจะได้อะไรนะคะ แกะเลย มีความลุ้นนะคะ ให้หนึ่งยางอ๋อไม่ใช่ ต้องมีอย่างอื่นสิ เอ่ม อ๋อ ใครเล่นนี่เป็นมากนี่พวกดราก้อนบอล มีได้ดราก้อนบอลมา เนี่ยดราก้อนบอล ได้ท่านผู้เฒ่าแล้วก็นี่ ไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันใครรู้คอมเมนต์บอกพี่มินทีนะดราก้อนบอลที่โชว์โชว์นี่ชื่ออะไรนะ นี่นะคะมี มีบัตร โอ้ my god พี่มินไม่ได้เงินค่ะ แต่พี่มินได้ แดนแดน ไม่ได้ได้ซัมซุงนะคะ บอกว่าสี่สีที่เดทสะสมครบสี่สีนะแรกคือเหลืองแดงน้ำเงินเขียวนะ นี่แลกไปเลยซัมซุง เจ สอง หนึ่งเครื่อง แล้วพี่มินจะได้ไหม ซื้อมากล่องเดียวไม่ได้เงิน โอเคค่ะ เปิดไปแล้วนะ กล่องหรรษาอ่างเศรษฐีอั่งเปานะใบละห้าบาทจากบ้านคุณตาคุณยายนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะ เปิดกล่องหรรษานะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย